สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ลงมาสวน ปลูกต้นสักไว้ แซมเอาต้นกล้วยแซมเนาะค่ะ ลงมาเอาใบเหลือง ใบสร้อยต้นกล้วยออก อันนี้ก็ต้นฝน ต้นสักก็กำลังงาม ต้นกล้วย มีทั้งต้นน้อย ต้นใหญ่เนาะค่ะ หญ้าก็งามคือกัน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นกล้วยแคะเนาะค่ะ เนี่ย ต้นกล้วยแคะ เพิ่นออกปีละนะคะ เพิ่นออกปีแล้ว ต้นบ่สูงเด้อค่ะนี่ ต้นต่ำๆหนึ่ง เป็นหมากละ เป็นปีออกปีละ ต้นกล้วยแคะ เดี๋ยวเพิ่นออกหมาก เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกรอบเนาะค่ะ ว่ามันสิออกจากหมากนะคะ อันนี้สวนสักปีที่สอง ปลูกกล้วยแซมไว้นะคะ ต้นน้อยก็มี มีต้น ต้นขะยูงนะคะ มีอยู่ต้นหนึ่ง ปลูกแซมๆกันไป ทั้งกล้วย ทั้งสัก ทั้งขะยูง โอ้ มื้อนี้ก็พามาชมสวนสักเนาะค่ะ ปลูกบ่หลายค่ะ งานกว่าๆ ปลูกไว้เป็นมูลให้ลูก กว่าสิใหญ่ก็สิบห้าสามสิบ อ่า สิบห้าปี ยี่สิบปีพู้นแหล้วเนาะค่ะ นี่เพิ่งได้สองปีนะคะ มีทั้งต้นน้อยต้นใหญ่ ใหญ่บ่เท่ากัน